สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage Hub วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดยนตรกรรมระดับซูเปอร์ลักชัวรีที่กลายเป็นบ้านเคลื่อนที่ได้อย่างแท้จริงกับ Brabus Big Boy Motorhome สองพันยี่สิบหก รถมอเตอร์โฮมระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่รักอิสระ ความสะดวกสบายและความหรูหราเหนือระดับ Brabus Big Boy Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ผสมผสานกับความหรูหราในแบบของ Brabus ตัวถังถูกสร้างขึ้นจากวัสดุเกรดพิเศษน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ให้ความรู้สึกมั่นคงทุกเส้นทาง ด้านหน้ารถออกแบบด้วยกระจังหน้า Brabus Signature และไฟหน้าเลดทรงสปอร์ตที่ดูทันสมัยเสริมด้วยล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงพลังและความสง่างามในทุกการเคลื่อนไหว ภายในห้องโดยสารคือจุดที่ทำให้ Big Boy Motorhome แตกต่างอย่างแท้จริงภายในถูกออกแบบให้เหมือนบ้านระดับไฮเอนด์บนล้อ มีห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยหนังแท้และไม้พรีเมียม ระบบแสงไฟภายในสามารถปรับได้ตามอารมณ์ พร้อมหน้าจออสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ ระบบเครื่องเสียงไฮเอนด์ที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ รวมถึงห้องนอนสุดหรูพร้อมเตียงขนาดคิงไซส์และห้องน้ำที่มีฝักบัวแรงดันสูงกับระบบน้ำอุ่นครบครัน เครื่องยนต์ของ Brabus Big Boy Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีจาก Mercedes เอ เอ็ม จี มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี แปด ที่ให้กำลังมหาศาลกว่า หกร้อย แรงม้าแรงบิดสูงและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ทำให้แม้จะมีขนาดใหญ่แต่ก็สามารถเร่งความเร็วได้อย่างมั่นใจ การควบคุมแม่นยำและระบบกันสะเทือนปรับอัตโนมัติช่วยให้ทุกการเดินทางนุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นทางไกลหรือภูเขาสูง จุดเด่นอีกอย่างคือระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะภายใน มาพร้อมหน้าจอควบคุมกลางระบบสัมผัส ที่สามารถสั่งงานทุกอย่างได้ผ่านปลายนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิ ระบบไฟระบบเสียงหรือการตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ และยังมีระบบพลังงานโซลาร์เซลล์สำหรับการชาร์จไฟในพื้นที่ห่างไกล เพิ่มความมั่นใจในการเดินทางแบบ off-grid อย่างเต็มที่ Brabus Big Boy Motorhome สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจด้านความปลอดภัยอย่างครบครัน ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง โดยสรุป Brabus Big Boy Motorhome สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถแต่คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพความหรูหราและความสามารถที่รวมไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางแบบไม่เหมือนใคร หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถล้ำสมัยและสุดหรูแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า